ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่หลายคนก็ติดตามแล้วก็รอเอาใจช่วยกันอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะสำหรับเหตุเพลิงไหม้โกดังเฟอร์นิเจอร์ที่ซอยฉลองกรุง 55 ในเขตลาดกระบังค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่เนื่องจากว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างเพราะว่าเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์
ครับ
มีทั้งเรื่องของไม้เรื่องของพลาสติกนี่แหละค่ะก็เลยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเจ้าหน้าที่ก็ทำงานอย่างยากลำบากทีเดียวนะคะล่าสุดค่ะก็มีการระดมรถดับเพลิงกว่า100 คันเข้ามาสกัดเพลิงนะคะก็ทำให้สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วแม้ว่าจะเกิดเพลิงลุกไหม้ซ้ำขึ้นมาอีกเล็กน้อยค่ะตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างเร่งตรวจสอบเรื่องของสารเคมีแล้วก็ดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เพราะว่าเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีการสั่งอพยพพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆของโรงงานด้วยนะคะประมาณ 5 ทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงได้แล้วนะคะแต่ว่าช่วงตีหนึ่งเพลิงลุกขึ้นไหม้อีกครั้งในบางจุดเนื่องจากอุณหภูมินะคะของพลาสติกที่สูงแล้วก็มีการสะสมค่ะมีลมที่แรงด้วยแต่ว่าเพียงหย่อมเล็กๆแล้วก็ไม่มีการลามไปยังจุดอื่นเจ้าหน้าที่จึงคอยควบคุมอุณหภูมิเพื่อป้องกันการลุกไหม้ประกอบกับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนค่ะทำให้สามารถควบคุมเพลิงได้เมื่อช่วงเช้านี้ประมาณสัก 7 โมงนะคะแต่ว่ายังมีกลุ่มควันลอยออกมาจากตัวอาคารแล้วก็มีกลิ่นของสารเคมีลอยคลุ้งอยู่ในอากาศค่ะ
นายธราพงษ์เพชรคงผู้อำนวยการเขตลาดกระบังบอกครับว่าจะควบคุมเพลิงได้สนิททั้งหมดเนี่ยภายในช่วงเที่ยงของวันนี้เบื้องต้นไม่มีแสงเพลิงในพื้นที่แล้วยังคงเหลือเพียงกลุ่มควันเล็กน้อย 4-5 จุดและเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมมลพิษครับได้เก็บตัวอย่างจากทั้งน้ำไปตรวจสอบสารเคมีที่ปนเปื้อนแต่ว่าอย่างไรก็ตามยังคงมีการปิดล้อมพื้นที่เพื่อป้องกันน้ำและสารเคมีภายในโกดังไหลลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะรวมถึงหน่วยแพทย์จากกรมควบคุมโรคมาให้บริการตรวจสุขภาพชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ส่วนวันนี้จะมีการปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สำนักงานเขตลาดกระบังแต่ก็ยังคงเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวไว้2แห่งครับคือที่วัดสุทธาโพธิและวัดปลูกศรัทธา สำหรับตัวอาคารที่เกิดเพลิงไหม้นั้นจากการตรวจสอบเป็นโกดังเก็บสินค้าไม่พบลักษณะการเปิดเป็นโรงงานไม่มีเครื่องจักรและการขออนุญาตเปิดโกดังก็เป็นไปตามกฎหมายด้วยส่วนจะมีการต่อเติมเพิ่มหรือไม่นั้นต้องรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบรวมถึงพื้นที่ภายในโกดังและบริเวณชั้นใต้ดินที่ต้องให้วิศวกรโยธาเป็นผู้เข้าตรวจสอบเนื่องจากเป็นพื้นที่เอกชนส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอีกครั้ง
ตอนนี้สถานการณ์ได้คลี่คลายหมดแล้วนะครับในส่วนของกทมนะครับ ศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับ ก็ยังคงเปิดอยู่2แห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนวัดสุธาโพธิ โรงเรียนวัดปุกสถานนะครับคงยังเปิดอยู่นะครับตรวจ รับอยู่ แต่เบื้องต้นนั้นครับพี่น้องประชาชนนะครับ ส่วนใหญ่ท่านเนี่ยก็กลับไปอยู่บ้านพี่น้อง ญาตินะครับ ไม่ว่าเป็นแถวเขตหนองจอกอะไรเป็นต้นครับ
คือหมดเปลวเพลิงทั้งหมดแล้วถูกต้องไหมคะ
ครับเปลวไฟไม่มีหมดแล้วครับ เป็นแค่กลุ่มควันเล็กน้อยนั่นเองนะครับ
แล้วข้อกังวลที่บอกว่าฝนตกลงมาแล้วมันจะชะล้างสารเคมีที่อยู่ด้านในโรงงานออกมาข้างนอก อันนี้สถานการณ์เป็นยังไงคะ
ตอนนี้ทางสำนักทางหน่วยงานของกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นสวพนะครับสำนักงานป้องกันสาธารณภัยนะครับ ก็ได้ใช้ การอุดกั้นไม่ให้ น้ำจากในโรงงานนะครับแก้ไขโรงโกดังเก็บสินค้าเนี่ยออกมาอยู่แหล่งน้ำสาธารณะครับ
ก็คือตัดระบบ ไม่รู้
ครับปิดล้อมไม่ให้มันอยู่ข้างในในโกดังสินค้าของเขาเองครับ
มาดูความคิดเห็นในประเด็นนี้กันนะคะ อย่างนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเจ้าตัวก็ลงพื้นที่ไปยังที่เกิดเหตุนะคะ ก็บอกว่ามีการสั่งการให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ประสานกับบริษัทเอกชน ขอรับการสนับสนุนเจ้าหน้าที่แล้วก็โฟมดับเพลิง 15,000 ลิตร มาร่วมปฏิบัติการระงับเหตุ มีการสั่งการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.นะคะนำรถโมบายปฏิบัติการเคลื่อนที่ตรวจวัดคุณภาพอากาศ2คันมายังบริเวณที่เกิดเหตุเพื่อตรวจวัดค่ามลพิษทางอากาศ นอกจากนี้มีการให้กรอ.เก็บตัวอย่างน้ำในคลองค่ะ แล้วก็แหล่งน้ำใกล้กับโรงงานว่ามีการปนเปื้อนค่าโลหะหนักหรือสารพิษหรือไม่ด้วย พร้อมกันนี้ตรวจสอบใบอนุญาตผู้ประกอบการค่ะ เนื่องจากว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นโกดังเก็บสินค้ากับโรงงานที่อยู่ติดกัน แล้วก็หลังจากนี้เมื่อเพลิงสงบก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบว่ามีการลักลอบทำกิจกรรมอื่นแฝงหรือไม่ เพราะใบอนุญาตเนี่ยเป็นเพียงแค่โกดังเก็บสินค้า ทางนี้หากพบว่าใบประกอบกิจกรรมโรงงานในพื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตจะมีความผิดจำคุก 2 ปี แต่ทั้งหมดก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของข้อเท็จจริงก่อนค่ะ ทางนี้ในที่เกิดเหตุแม้ว่าจะไม่พบผู้บาดเจ็บ แต่ว่าสภาพอากาศไม่ดีนะคะ เนื่องจากไปพบสารก่อมะเร็งเกินค่ามาตรฐานค่ะ จึงต้องอพยพประชาชนในพื้นที่ออกมา โดยสารเหล่านี้เนี่ยเมื่ออยู่ในอากาศก็สามารถลอยไปได้ไกลถึง 700 เมตรทีเดียวค่ะ
ถึงแม้จุดเกิดเหตุเนี่ยที่จุดไฟไหม้จะไม่มีใคร ได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ว่าสภาพอากาศไม่ดีเลย เมื่อวานที่ผมไปเนี่ยตรวจเบื้องต้นตัวสาร VOC คือสารก่อมะเร็งเนี่ยเกินเกณฑ์ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการอพยพประชาชนออกไป จากพื้นที่ใกล้โกดังเพราะตัวสารเหล่านี้พอเข้าสู่ชั้นอากาศมันสามารถเดินทางไปได้อีก 700-800 เมตร
ทางด้านของนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าณขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบทั้งสภาพแวดล้อมและก็สุขภาพประชาชนแล้ว เบื้องต้นยังไม่พบผู้มีอาการป่วยหรือปัญหาสุขภาพแต่อย่างใดค่ะ
ไปตรวจในเรื่องของอากาศนะคะแล้วก็แหล่งน้ำต่างๆที่อยู่ในบริเวณแล้วก็น้ำที่ไหลไปตามทางจากตัวโรงงานที่เราใช้ในการดับไฟด้วยแล้วก็รวมถึงสุขภาพของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงด้วยนะคะตอนนี้หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมมลพิษนะคะกรมควบคุมโรคกรมอนามัย สำนักอนามัยของกรุงเทพมหานครด้วยก็อยู่ในพื้นที่แล้วค่ะ